สวัสดีค่ะ Salut วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดการผันกริยาภาษาฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกริยาที่เราเนี่ยใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะ มีเนื้อเรื่องมาให้อ่านแล้วก็ดูซิว่าเราจะเติมกริยาตัวไหนลงไปดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาให้เรา compléter le texte compléter ก็คือเติมคำลงในช่องว่างนะคะ text ก็คือเนื้อเรื่องบทความนั่นเอง avec les verbes proposés ด้วยกริยาที่เขาให้มา ในนี้เนี่ยเขาก็มีกริยาให้เรามานะหลายตัวเลยนะคะ ด้านบน เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีกริยาอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะก็คือ avoir avoir แปลว่ามีนะคะ dîner dîner แปลว่าทานอาหารเย็น ทานอาหารค่ำ être กริยา être หลายคนต้องจำได้แล้วนะ แปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาก็คือ travailler travailler แปลว่าทำงานค่ะ ต่อไป regarder regarder แปลว่าดู parler parler แปลว่าพูด aimer aimer แปลว่ารักชอบค่ะ voter voter แปลว่าโหวตลงคะแนนนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว déjeuner déjeuner แปลว่าทานอาหารเที่ยงนั่นเองค่ะ มีหลายตัวเลยนะ ทีนี้ด้านล่างคำศัพท์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องสั้นๆนั่นเองให้เราลองอ่านดูนะ แล้วเขาก็จะเว้นว่างกริยาไว้ ให้เราเลือกกริยาเนี่ยมาเติมเองนั่นเอง เราก็ต้องแปลกริยาให้ออกก่อนนะ แล้วก็ต้องแปลประโยคทั้งประโยคด้วยนะคะ ว่ามันจะเข้ากับคำศัพท์คำไหนคำกริยาคำไหนนั่นเองนะมาดูเนื้อเรื่องประโยคแรกนะคะ ดูสิว่าจะ เติมอะไรดี ประโยคแรกบอกว่า les Français จุดๆ vers midi les Français vers midi คนฝรั่งเศส ทำอะไร vers midi ประมาณเที่ยง midi ตรงนี้นะคะ แปลว่าตอนเที่ยงเนาะ ส่วน vers เนี่ยก็แปลว่าประมาณบอกเวลาว่าประมาณตอนเที่ยงเนี่ยคนฝรั่งเศสทำอะไรดีเอ่ย มีกริยาตัวไหนที่พอจะมีความหมายที่สามารถเติมลงไปได้บ้าง คุกกี้ว่านั้นน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ déjeuner ตอนเที่ยงก็น่าจะกินข้าวใช่ไหมลองเติมกริยาตัวนี้ดู ผันตามประธาน ประธานก็คือ les Français นะคะ les Français พูดถึงคนฝรั่งเศสซึ่งใช้เป็นพหูพจน์นะ มี les นำหน้านะคะ ดังนั้นผันกริยา déjeuner เป็นพหูพจน์ ได้เป็น déjeune หางก็คือ ent เป็นกริยากลุ่มที่1นะ ทานข้าวเที่ยงตอนเที่ยง et จุดๆ vers 8 heures du soir vers 8 heures du soir แล้วก็ทำอะไรคะ ประมาณ 8โมง2ทุ่มอ่ะ du soir ก็คือตอนค่ำนะคะ ก็คือ2ทุ่มนั่นเองทำอะไรตอนค่ำเมื่อประโยคแรกเราลองเติมว่าทานข้าวเที่ยง อันนี้ก็น่าจะเป็นทานข้าวเย็นดีกว่าไหมมีกริยาทานข้าวเย็นอยู่ก็คือ dîner นั่นเองนะคะ ผันตามประธานตัวเดิมเช่นเดียวกันก็คือ les Français นั่นเองนะ ก็เป็นกริยากลุ่มที่1นะคะ ตัดหางทิ้งแล้วก็เติมหางใหม่ ent ให้มันเป็น et dîne vers 8 heures du soir ต่อไปค่ะ il จุดจุดจุด 35 heures par semaine il 35 heures par semaine พวกเขาทั้งหลาย il ในที่นี้เนี่ย เป็นประธานหมายถึงใครคะ หมายถึง les Français ด้านหน้านั่นเองนะ อย่างที่ครูกี้เคยบอกตลอดเวลาเลยว่า เวลาที่เราพูดถึงคำนามสักคำหนึ่งนะคะ หรือเป็นชื่อคนก็ได้นะ ในประโยคก่อนหน้านั้นเนี่ย แล้วถ้าเราต้องการจะพูดถึงคำนามนั้นอีกนะคะ พูดถึงคำนามนั้นซ้ำ เราไม่จำเป็นต้องใช้คำนามนั้นนะคะ เราเนี่ยเทียบกับสรรพนามประธานเอามาแทนเลย les Français คนฝรั่งเศสเป็นพหูพจน์ เราก็ใช้สรรพนามประธาน ils s ที่เป็นพหูพจน์มาแทนนะ พวกเขาเนี่ยก็จุดๆ35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ทำอะไรดี ดูกริยาในนี้เนี่ยมีอะไรที่เราจะสามารถเติมได้บ้าง คุกกี้เห็นอยู่ตัวหนึ่ง มีใครเห็นบ้าง นั่นก็คือ travailler นั่นเองค่ะทำงาน พวกเขาทำงาน 35 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อันนี้ก็ดูแบบความหมายมันเข้ากันได้เนาะดังนั้นลองเติมค่ะ ผันกริยาตามประธานนะคะ กริยา travailler กลุ่มที่ 1 นะ ตัดหางทิ้งเติมหางใหม่ หางก็คือ ent เป็น il travaille 35 heures par semaine ต่อมา il จุดจุดจุด 5 semaines de vacances พวกเขาทั้งหลายก็คือคนฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะ ก็ทำไมเอ่ย จุดจุดจุด 5 semaines de vacances 5 สัปดาห์ที่จะไปเที่ยววันหยุดพักร้อนนะคะ จุดจุดจุด5สัปดาห์ที่สามารถไปเที่ยวได้ จะต้องอะไรดีเอ่ย เติมอะไรดีคะ ข้อนี้นะคุกกี้ว่าเติมกริยา avoir ดีกว่าค่ะ ที่แปลว่ามี ว่าพวกเขาเนี่ยมีวันหยุด 5 สัปดาห์นั่นเองนะคะ ประธาน il s นะคะ เติม ont นั่นเอง กริยา avoir ผันตามประธานพหูพจน์นะเป็น ont นะคะ ils ont 5 semaines de vacances ils จุดจุด beaucoup la télévision พวกเขาทั้งหลายก็คือคนฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำไม Beaucoup มากๆ la télévision ทีวีอ่ะพวกเขาทำอะไรกับทีวี มีกริยาอะไรที่จะเติมแล้วความหมายมันเข้ากัน ก็คือดูทีวีใช่ไหมกริยาดูในที่นี้ก็คือ regarder นั่นเองค่ะ พวกเขาดูทีวีเยอะนะคะ ผันกริยาตามประธานเลย regarder er ลงท้ายนะคะ เป็นกริยากลุ่มที่ 1 วิธีการผันตัดหางทิ้งแล้วก็เติมหางใหม่ให้เข้ากับประธานหางก็คือ ent เป็น ils regardent beaucoup la télévision ต่อไป ils จุดจุดจุด aussi beaucoup le cinéma ils จุดจุดจุด aussi beaucoup le cinéma พวกเขาทั้งหลายประธานก็คือคนฝรั่งเศสนี่เองแหละทำอะไรเอ่ย aussi ด้วยเหมือนกันนะคะ beaucoup มากๆ le cinéma หนังนั่นเองค่ะ ข้อนี้เราจะเติมอะไรดี มีกริยาอะไรที่เหลือบ้างที่จะทำให้เราแบบสามารถเติมลงไปได้ครูกี้ลืมตัดทิ้งนะ ตัวที่เราลองใช้ไปแล้ว avoir dîner travailler regarder déjeuner นะคะ เหลือตัวที่ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะข้อนี้เติมอะไรดีครูกี้ว่าเติมตัวนี้ดีมะ aimer รักชอบนะคะ ชอบดูหนังมากนั่นเองนะคะ ผันตามประธานเป็น ils aiment ils aiment aussi beaucoup le cinéma นอกจากนั้นยังอะไรอีก ils จุดจุด souvent de politique ils พวกเขาทั้งหลาย คนฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำไม souvent souvent แปลว่าบ่อยๆนะคะ de politique politique ตัวนี้แปลว่าการเมืองค่ะ พวกเขาก็จุดๆการเมืองบ่อยๆ พวกเขาทำอะไรกับการเมืองบ่อยๆเหลือกริยาอะไรบ้างมาดู être เป็นอยู่คือ parler พูด voter โหวตลงคะแนนนะคะ ข้อนี้ครูกี้นะ มีอยู่ตัวหนึ่งในใจละ ที่รู้สึกว่ามันเข้ากับประโยคนี้นั่นก็คือกริยา parler นั่นเองค่ะ พวกเขาพูดมาผันกริยาก่อน parler กริยา er นะคะ ตัดหางทิ้งเติมหางใหม่ตามประธานเป็น ils parlent souvent de politique ตัวนี้เนี่ยมาจากกริยา parler ซึ่ง parler ตัวนี้ตามด้วยบุพบท de นั่นเอง parler ปกติแปลว่าพูดใช่ไหมแต่ถ้ามันตามหลังด้วยบุพบท de เนี่ยมันจะแปลว่าพูดถึงนั่นเองค่ะ ตามด้วยคำนามเนาะก็คือพูดถึงเรื่องอะไรนั่นเองในที่นี้ก็คือ ils parlent souvent de politique คนฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องการเมืองบ่อยๆ นั่นเองนะคะไหมบางทีสังเกตพวก preposition บุพบทที่ตามหลังมาด้วยก็ได้นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกตัดสินใจได้ว่าจะเติมกริยาตัวไหนดีนะคะ ต่อไป ils จุดๆ pour élire leur président พวกเขาทั้งหลายนะคะจะทำอะไร เพื่อเลือก président เลือก président ก็คือหมายถึงประธานาธิบดีเนาะ พวกเราทำอะไรในการเลือกประธานาธิบดี เหลือกริยาอยู่แค่ 2 ตัวคือ être กับ voter ดังนั้นข้อนี้ชัดเจนนะ ก็ต้องลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตั้งเพื่อเลือกประธานาธิบดีใช่ไหมดังนั้นข้อนี้ก็ต้องใช้กริยา voter นั่นเองค่ะ ผันตามประธาน il พหูพจน์นะ ก็จะเป็น ils votent หาง ent นะคะ Ils votent pour élire leur président. สุดท้ายแล้ว ils ne จุดๆ pas très optimistes. พวกเขาทั้งหลายอ่ะก็คือ les Français นั่นเองนะ พูดถึงคนฝรั่งเศสนะคะ พวกเขาเนี่ยไม่ ne กับ pas ne pas หมายถึงไม่ ตรงกลางก็คือกริยานี่เองง่ายๆนะ พวกเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่มีลักษณะแบบ optimist ก็คือมองโลกในแง่ดีนะคะ คนฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ดีมากนะ ตัวสุดท้ายนะกริยาตัวสุดท้ายแล้วก็คือ être นั่นเองนะคะ ผันกริยาตามประธาน il ก็เป็น ils ne sont pas très optimistes ทำแบบฝึกหัดกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราเจอแบบฝึกหัดให้เติมคำกริยาลงไปในเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ต้องแปลคำกริยาให้ได้ก่อนนะ หลังจากนั้นก็ลองอ่านเนื้อเรื่องทีละประโยคดูนะคะว่าคำศัพท์คำไหนเนี่ยมันจะมีความหมายที่เหมาะสมกับประโยคนั้นนะ ถ้ายังไม่แน่ใจก็อาจจะลองเติมเข้าไปดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆดูไปทีละประโยคนะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ประโยคด้านหลังเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับกริยาตัวนั้นมากกว่านะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปการสอนแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์บอกครูกี้ไว้ด้วยนะ วันหลังจะได้หาแบบฝึกหัดแบบนี้มาให้ลองฝึกทำกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ Au revoir.